ปูหยังน้อสิมาเนาะนี่เนาะ
ปูแห ปูแห
ปูแห
ปูหยัง
เฮ้ยเฮ้ย
ปูหยัง
เฮ้ยโอ้ย มาจากไหนเนาะมาจากไหนเนาะ
เป็นไรอีกเนาะ
โอ
ยังล่ะ
้
เป็นหยัง
แต่ว่า
แต่ สิซื้อบ่
บ่ บ่ บอกบ่ซื้อ
<laughs> โอ้ สิซื้อบ่ซื้อโชคแล้ววะ
ครับบ่บาทเนี่ย
เออ
เออบอกก็บ่
เออ
คือเฮ็ดกันแห้งแท้
ซื้อนี่
เทื่อนเป็นเทื่อน
ก็เงินพันเลยสมมติ
โอ้ถ้ามีเงินขอซื้อเป็นพันเลย
แล้ว
โอ้
สามตัวเลย
เนี่ยคนเดียว
ตัวใด
งวดที่แล้วให้อิหยังเขา
แต่ผมไม่ซื้อไว้
ตัวไหนงวดที่แล้วผมจำบ่ได้
หนังเป็ดหนังเป็ด แปด แปดสี่สามเนาะ
เออ
อืม
ฮะ
แต่มันไม่ซื้อ
งวดที่แล้วให้ตัวไหนก็
843อ่ะ
843
แต่ผมซื้อ
บ่
ผม
โอ้
ซื้อบ่ซื้อก่อนเด้อ
งวดที่แล้วเพิ่นให้843
โอ้
อืม
ย
วันนี้แล้ว
บ่ได้ซื้อแล้วเนาะหลงหลงหลงบอกก็หลง เอางวดนี้สิไปซื้อบอกก็ได้บอกพี่น้องตะโกนดังๆ
บอกงี้เลยพี่น้องจะขอบอก
อืม
เออ
ฮะ
แต่หมดเด้อ
เออ
141
เออ
142บน
อืม
เออ
แต่บุญไงบอกไง
พาไปซื้อเอา
ไอ้ต้อง
แต่เพิ่นพาไปซื้อเอาบ่
สองตัวเหรียญสองตัวดีกว่า
สองตัวบ่ต้องซื้อ
บ่มี
อืม
เออบ่โอ้บ่มาเอา
อืม ให้843ตรงๆเลยบ่
ก็บอกแต่หมดตัว
เออบอก
เลขหยัง
843นะ
บอกตำรวจตำรวจกูมาเอาล่ะ ตำรวจไปใส่
บอกตัวใดก็
แต่มึงบ่เชื่อบ่
อืม
ว่าแล้ว
โอ้
โอ้ยไผสิได้
อืม
บอกคนบ่ซื้อเนาะ
ซื้อนำ
เนาะ เพิ่นบ่ซื้อเฮ็ดจังได๋บัดทีนี้
บอกเขาเลขหยัง
843
ฮะ
843เนาะ
อืม
อืม
โอ้
อืม
บอกแล้วก็บ่ซื้อ
ยังว่า แต่บ่
อืม
ปู่บอก
เออ
อืม
ปู่มาบอกจังได
มาเข้าฝันบ่
ฝันว่าบอกเจ้าเจ้าไปซื้อให้ข้อย
เอา บอกพี่
ทั้งหมด
บอกแล้วบ่ซื้อ ผู้ใดบ่ซื้อึ
ถ งข้อยเลยทั้งหมด้
โอ บอกถือของข่อยเด้
สามตัวถึง
บอก
สองตัวถึง
อืม
โอ้บอกทั้งสองทั้งสามตัวเลย
สาม สามโต้ก็ถือสองโต้ก็ถือ
เออถึงข้อยเลยทั้งหมด
ตะมุดเนี่ย
เออ
โอ้ย
แต่มึงแหบอก สองตัวร่างก็ถึง
อืมสองตัวล่างก็ถือบ่ทีนี้ เอา
ปูแห
เออ
บอกตัวไหนบอก
อืม
ตัวไหนนะ บอกตัวไหน
โอ้
นั่นเลย
843 961เจ้าคือบ่ซื้อเอาพุ่นน่ะ
อืม
น่าเสียดายเนาะ
มาเจ้า
เอางวดนี้เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้หือ จังได๋สิได้อะ
งวดนี้ให้
ให้เรานั่งสมาธิซื้อกับปู่แหเนาะ
อาจารย์นั่งสมาธิ
เออ แม่น
ซื้อให้คือเก่าแล้วเนาะงวด
อืม
เออ
บ่หันบ่ได้เด้บ่ซื้อนำ
บ่ได้ซื้อนำแหล้ว
ไอ้ที่ไรหมด
เอางวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดถามเพิ่นให้แหน่
งวดนี้เพิ่นให้ตัวใดนั่งซื้อกับเพิ่นให้แน่
ที่ไร
งวดนี้
หมด
เอา งวดนี้บอกแล้วบ่ซื้อตายเด้หมดนะ
เอานั่งสมาธิเบิ่งเด้อขอเพิ่นเด้อ
เอาให้เรานั่งสมาธิเฮ็ดให้
เนี่ยข้อหาข้อ
โอ้
สามตัวล้วน
โอ้
สามตัวล้วนๆ เออ
อืม
บอกเราบ่ซื้อ
โอ้ยเกิดคนนะ
บ่ซื้อมันสิหักคอได้บัดนี้ติ โอ้ย
เอาไอ้คักแท้
ต้องซื้ออุ้ยหักคอ
ต้อง
นั่น
ให้ FC แล้วซื้อ
หักคออีเลีย
เอา
โอ้แรงเลยนะ
เออเลี้ยงอีเลีย
ฤาษีนี่แรงมากเลย
กล้องล่มเลยพี่น้อง
แล้วมันหลอกเลยมองสื่อบ่สื่อ
อืม
บอกซื้อบ่ซื้อ
บอกซื้อบ่ซื้อเครียดแฮงเลยเรา
เอางวดนี่ขอสามตัวเด้ออาจารย์เด้อ
สามตัว
ครับขอสามตัวเอานั่งกับเพิ่นบอกเอาถามเพิ่นเบิ่ง
ครับ อ้าว
โอ้
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอานั่ง
มา
มาแล้วครับมาแล้ว
นั่งปุ๊บลมพัดแรงเลยเนาะ
อืม
ลงมาเลย
ลมมาแรงมาก เพิ่นมีจิต อุ้ยแห้งเอาแห้งเอาครับพี่น้อง
โอ้
อืมอืมอืม
โอ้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 
โอ้มาแห้งเดี๋ยวนี้
ขอสามตัวสองตัวเด้อ
กูยังนี่คือ
ปูหยังน้อสิมาเนาะนี่เนาะ
ปูแห
กูแฮ
ปูแห
ปูหยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
มาจากไหนเนาะมาจากไหนเนาะ โอ้ปูถีบเตี่ย
แตกบ่
ปูถีบหรือปูตบ
มอจะมูเบิ่งว่า
อืม
ฮะ
แตกบ่
ตีว่าเบิ่งเนี่ย
ไปเบิ่งให้แน่
อืม
หัวแตกว่าไปเบิ่งแน่แล้ววะ
เบิ่งหูไอ้นี่
เบิ่งหัว
ไปเบิ่งให้เพิ่นนึงหัวแตกบ่
ปูตบหูเตี่ย โอ
โอ้
้
โอ้
มาแฮง
เป็นจังได
เป็นจังได
เพิ่นศูนย์แฮงว่าบวกงวดบ่หันบ่มีคนซื้อนำเนาะ
อืม
งวดบ่หันเพิ่นบวก843บ่มีคนซื้อนำ
หัวตะบน
อืม
เป็นจังไดจังหงายหลังทวนเลยบนหนึ่งนี่
หีบแล้วองบ่มาเลย
ถือถีบ
อืม
หีบ
ไอ้ถีบ
ก็แย่บ่
ผู้แห ถีบเขาบนใดล่ะ
เห็นบ่เห็นบ่
อืม
โอ้แดงจึงคืงเลยถีบเขาข้ามเลย
อืม
เห็นบ่เลี้ยงบ่
โอ
แดงแล้ว
้
เห็นบ่
บ่แม่นตบงวดนี้งวดนี้ถีบแล้วตัวนี้
กระโดดถีบเลย
อืม
เอาแล้วหนึ่ง
บ่แตก
หืม
สี่หนึ่ง
ฮะ
หนึ่งสี่สอง
หยัง
ฮะ
หนึ่งสี่สอง
1 4
หนึ่งสี่หนึ่ง
อืม
141
1 4 1 1 4 2
เออ
โอ้ ให้สามโต้เลย
สามตัวสองตัวเบา
โอ้
สองโต้บ่ต้องเอา
เออ
ไม่
สามตัวรวด
สองตัวเพิ่นบ่ให้บ่
มองให้
1 4 1 1 4 2
โอ้เจ็บเจ็บบ่ทันได้เซาเจ็บอยู่บ่นี่
เนี่ยได
ที่เจอตะบุด
อืม
ถึงทีบ
แดงบ่
แดงแล้ว
อืม
โอ้เขาแล้วกระโดดถีบเลยบ่
อยู่ที่ตะบงนั้นบ่
เออ
ฮะ
ปากกาอยู่ไหนปากกา
1 4 1 1 4 2
เออ
เอาพี่เขาเขียนนี้
141 142 บอกเพิ่นให้ซ้ำนี่
เอางวดนี้ปู่เขาบ่ให้สองตัว
บ่
ฮะ
จับตัว
ให้แต่สามตัว
เออ เอาตัวจะเบาเลย
ฮะ
ฮะ
สองตัวบ่มี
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 บ่ต้องซื้อสองตัว
บ่
ให้ซื้อแต่สามตัว
เออ
ใครเป็นคนมาบอกนี่
ตาตะบู
อืม
ซื้อจังได
คนแห่
ปูแห
ยากระต่อ
บ่ลูกสาวเพิ่นบ่มาบอกบ่
สองคนเดียวไปเลย
ลูกสาวเพิ่นหน้าตาจังไดลูกสาวเพิ่น
ก็คนแก่
ฮะ
คนแก่ดังไปจังมันคง
คนแขก
คนแขกลูกสาวคือคนแขก
เออผมยาวตะคมคือญี่ปุ่น
อืม
โอ้ลูกสาวเพิ่นเพิ่นอยู่ในกันจักคนนี่
สามพ่อลูก
สามพ่อแม่ลูก ปู่แหยายขันทอง
เป็นงานต้องศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์แฮง
ศักดิ์สิทธิ์ ตำรวจมา
อืม
คนไทยหน่อยอยู่นี่ไปแล่นลบนี่
อืม
เสร็จเลย
เสียเลย
ตำรวจได้จับไปครับ
อืม
ไง
141 142
ให้แต่สามตัว
141 142ให้แต่สามตัว
เดี๋ยวเขียนให้พี่น้อง
สองตัวมีเด้อ
ฮะ
มีสามตัว
โอ้สองตัวบ่มีมีแต่สามตัว
เออไงสามตัว
ให้สามตัว
นี่
เจ็บอยู่บ่เจ็บอยู่บ่
เจ็บสิ
โอ้ยยังเก็บอยู่ตัว
โอ้ยเขียวหักเด้อติน่ะ
โอ้ทีมยังเขียวหักตัวนี่
เขียว
เกี่ยวหักเลย
เออ
ตัวเสื้อตำรวจ
เลือดออกแล้วบ่
อืม
ปักขโมยเลย
มันหัวแตกแล้วบ่น่ะ
โอ้
อืม
โน่เลย
อืม
โอ้หัวโนเลยต้นทีบ ประสาท
เอา
โอ้
เอาละไอ้ซ้ำนี่ละ
สองตัวบ่มีเด้อ
สองตัวบ่มีเด้อ
ลอย
เดี๋ยวให้ถามความเป็นมาจักหน่อยหนึ่ง
เอาเลย ให้เราโชว์เลย
แต่ก่อนนี่อาจารย์พันนี่เรา
บ่นี่
อืม
แม่นบ่นี่ เอาเบิ่งดีๆเบิ่ง
เบิ่งทางนี้
เอาเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆเออนี่
หนึ่งสี่หนึ่งเอาถูกต้อง
ถือบ่
เอาโชว์ให้แน่
อ๋อถูก
โซ่
อาจารย์
ต้องเอาโชว์นะครับ
โซ่โซ่ถือโซ่ถือโซ่
เอาหันมาพี่
เอาหันมา
หันมาทางนี้หันมาทางกล้องครับ
16 ธันวาคมเนาะออกเจ็ดแบง
อืม มา
แม่นบ่
หนึ่ง
อืม
บน
โดยจะลาง
บนอย่างเดียว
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 หันมาทางนี้เออ
ให้ซื้อบนอย่างเดียว
ล้างมี
อืม
ล้างมี
บ่มี
บ่มี
เอาบานนี่สิไทยได้บ่บานนี่
อืม
อืม
เออ
อ่า
เออเอา จับสองมือไหม
ล้างมีเลย
เออจับสองมือ
อืม
โอ้
ล้างบ่มี
เอาลางบ่มี
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวอาจารย์พันธุ์
กันพัน
บอกแล้วต้องซื้อ
ถึงตะโมจีบหลอกคอยจังว่า
อืม
เอาตัวนี้ให้เขาซื้อเบิดหมู่บ้านเลยเนาะเบิดทั่วประเทศเลย
มัดบ้าน
อืม
แม่ลูกคอยบอกเจ้า
อ๋อซื้อเอาทั่วให้พาวซื้อเดี๋ยวมันสิเต็มมันสิอั้น
เจียมอนบ่ตะมอนบอก
อืม
อ๋ออ๋อเอาพาไปซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
วัน
อาจารย์พันธุ์ให้แล้วงวดที่แล้วให้สามโตเลยเนาะ
เนี่ย
แต่งวดนี้มาตามให้แล้ว
ผู้ใดบ่ซื้อบัตรออกมาสิเสียดายเด้
เสียดายแท้
เนาะ
เงินงาม
141 142
ครับ
ที่อยู่เลยแต่ผมไม่จะขอจะว่า
แล้วถืออะไรสมมุติว่าเสื้อข่อยเขานะ
เนาะ
ถืออยู่เรื่อย
ถืออยู่เรื่อย บอกแล้วงวดบังหันบ่เสีย
ยังว่า
บ่43เราบ่เสียข่อยเราว่า
ห้ามเลย
ฮะ
สองตัวมี
บ่มี
เดิน
คือเป็นทึน
เดินมันเดิน
บนอย่างเดียว
บน
ไปซื้อล่างบ่ได้เงิน
ลังมี
ล่างบ่มี
บน โต
ลบนี่แท้เนาะ
บ่มีโอ้ลมพัดแฮง
โอ้ย
เลขให้พี่น้องเบิ่งอีกจักรอบนะ เออนี่
ซื้อไปเลยเอา
เออเอาอาจารย์
เออ
ให้อีกรอบนึงก็ได้เอา
ผมไม่ลงต่อ
เออ
เดี๋ยวนี้ผมมีเงิน
ซื้อให้แน่ถ้ามีเงิน
ยังว่า
ตัวนี้บ่
นี่ละตัวเนี่ยบ้านเนี่ยมันอยู่ตรงเก่า เธอมันได้ลอยไปลอยตัว
โอ้
ผู้ร้อย
เออ
ให้เนาะครับขอบคุณอาจารย์พันธ์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ